อะไรวะเอาอะไร
อ้าวแย่มันกัด มันกัดกู
รักพี่แป้น
นี่ไม่หันหน้าโชว์ด้วยเป็นไงมือเนี่ยเด็กดี
มังงอนในกูเหรอ
อ้าวไป
นี่แก
อ้าวไปแล้ว ไหลไปเลย ตายยังยังไม่ตายมั้งเออยังไม่ตายดีแล้วเฮ้ยพร้อมหน่อย
โอ้โหไปข้ามหน่อยก็จะดูหน่อย
พร้อมหน่อยเต้
มาคำหน่อยคำหน่อย
เดี๋ยวผมหน่อยพร้อมหน่อยเนี่ยทำน้อยเจ๊หน่อย
คำหน่อย
ทำหน่อยตื่นขึ้นมาก่อน
นี่
ตื่นเร็ว
ทุกคน ไม่รู้จะทำมาข้างในมันไม่เร็วนี่กล้าถีบเลยเหรอไม่กล้ามากเลยนะเนี่ย
กลาง
พี่แป้น
อย่าไม่ปล่อยอีก
พี่แป้นเก่านี่พี่แป้นเก่า
อืมยังไม่ปล่อย เออ
เก่า
หมูว่างรู้ดีอะหมู
เขามีพลังอืมอ๋อเนี่ย
นะเออแน่ก่อนไปก่อนเข้ามาก่อนแล้วพักหนึ่งเป็นหมาตายจากทีนี้นะไปเลย
ช่วงนี้น้ำท่วม ไม่รู้หมาบ้านไหนนอนอืดตายมากับน้ำ
ตายยัง
ก็จะเก็บมาเลี้ยง
ตายหรือยังเนี่ย ตายแล้ว ตายไหมหมาที่ไหนมาโอ้ย
นี่ยังยัง
ยังไม่ตายนะนึกว่าหมาที่ไหนนอนอืดมากับน้ำ
ยังแลบลิ้นใส่ด้วยนะเนี่ยอุตส่าห์ช่วยชีวิตมา
หมาที่ไหนนอนอืดมากับน้ำ
เฮ้ย ไอ้หนูตื่นเร็ว
มาคำหน่อย มาคำหน่อยครับ นี่ยังขยับมืออยู่เลย
นึกว่าหมานึกว่าหมานอนเออ
ไอ้หนูตื่นยัง
ไม่ขยับด้วยไม่ขนี่ไงตื่นแล้วตื่นแล้วผู้ชายอุตส่าห์ช่วยชีวิตไม่ได้ขี้ไปค่ะ
อาพี่ป้า
แม่แม่ แม่จำบ้านหลัง.